ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ที่ผ่านมา ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรได้ออกมาแถลงขอลาออกจากตำแหน่งนะฮะหลังจากแถลงไม่นานปรากฏว่ามีราชกิจจานุเบกษาตามมายิ่งหนักกว่าเดิมเลยฮะยิ่งร้อนแรงหนักกว่าเดิม
อืม ครับ
อ้าวย้อนไปดูบ่ายสามครึ่งที่ผ่านมาที่รัฐสภาครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้แถลงด่วนกับสื่อมวลชนสาระสำคัญคือตัดสินใจขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ไปดูวินาทีที่คุณธรรมนัสแถลงข่าวกันหน่อยฮะ
แต่ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งมานะครับบรรยากาศนะครับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับมันไม่เป็นไปอย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้นะครับแล้วผมก็อยากจะกลับไปอยู่จุดเดิมของผมนะครับนั่นคือการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนผมต้องการทำการเมืองให้มันเข้มแข็งเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริงๆไม่ใช่มารองรับหรือทำอะไรเพื่อคนบางกลุ่มเพราะนั้นวันนี้นะครับไม่ใช่วันนี้ครับผมปรึกษาครอบครัวมาหลายวันแล้วนะครับจนได้ข้อยุติว่าผมจะลาออกจากการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ระหว่างแถลงข่าวครับร้อยเอกธรรมนัสได้ชูหนังสือที่ยื่นลาออกให้กับนักข่าวได้ดูด้วยนะครับเป็นหนังสือที่ทำถึงท่านนายกรัฐมนตรีแจ้งว่าขอลาออกลงวันที่แปดกันยายนคือเมื่อวานนี้โหนักข่าวรีบถามเลยฮะ
อืม
บอกว่านี่มันเป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐที่ขัดแย้งกันกับนายกหรือเปล่าทำงานร่วมกับนายกไม่ได้แล้วใช่ไหมอนาคตหลังจากนี้จะเป็นยังไงฟังธรรมนัสตอบชัดๆฮะ
ครับ
ก็ตัดสินใจลาออกก็ก็หมายความว่าคงคงเดินไปที่ทางเดียวกันไม่ได้นะครับ
อันนี้จากกรณีเกี่ยวกับ
โอ้โหแล้วมีช็อตหลังจากนี้ด้วยนะฮะที่นักข่าวไปถามเพิ่มว่าแล้วอนาคตล่ะจะอยู่ฝั่งไหนคุณธรรมนัสบอกว่าไม่แน่นอน
อืม ฮะ คือตอนนี้ขอไปพะเยาก่อน กลับไปพะเยาก่อน
ใช่
นี่ตอบคำตอบได้เลยนะ ว่าทำไมเมื่อวันอังคารประชุมครม.ถึงตึงๆกัน
ฮะ เอ
อ่า
อนี่นี่นี่อย่างไรก็ตามครับร้อยเอกธรรมนัสย้ำว่าความสัมพันธ์อันดีกับพลเอกประวิตรยังมีอยู่นะฮะแต่จำเป็นต้องเลือกทางเดินของตัวเองหลังจากนี้จะกลับไปที่พะเยานะครับปรากฏหลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสแถลงลาออกไม่นานคุณผู้ชมฮะการเมืองยิ่งร้อนแรงเพิ่มขึ้นเพราะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศโปรดเกล้าให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์และโปรดเกล้าให้คุณนฤมลพินโยสินวัฒน์พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานอันนี้คือการปลดนะฮะพูดง่ายๆ
ครับ นั่นแปลว่าราชกิจจาเนี่ยกระบวนการก่อนที่จะขึ้นทูลเกล้า
อืม ครับ
มันมีมาก่อนนะ
มาก่อนที่คุณธรรมนัสจะแถลงลาออก
ใช่จดหมายลาออกเนี่ยเพิ่งเซ็นเมื่อวานคุณธรรมนัสบอกเมื่อวาน
อ่า ครับ
ผู้กองบอกเมื่อวานแต่ราชกิจจาน่าจะเป็นการส่งเรื่องขึ้นไปก่อน
ทีนี้เราก็ต้องไปถามท่านนายกฮะ
เออ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบคำถามนักข่าวนะฮะโอ้โหนักข่าวเนี่ยไปรอกันเพียบเลยทานนายกตอบว่ายังไงกรณีของคุณธรรมนัสไปฟังกันหน่อยฮะ
ครั่บ
ท่านเคยพูดของท่านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าท่านไม่เป็นรัฐมนตรีก็ได้ท่านก็จะไปเป็นสส ก็สามารถช่วยประชาชนได้นะครับ ก็ช่วยงานกันมาโดยตลอดนะ ฮะ ก็เขาลาออกอ่ะ
ก่อนหน้านี้เขาได้มาปรึกษาท่านไหมครับก่อนที่จะลาออกไหมครับ
เอาละคอยไงเขาก็ไม่อยู่แล้วล่ะมันจะมายังไงจะไปยังไงผมไม่ตอบแล้วนะ
เขามาลาออกกับท่านนายกก่อนใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เขาได้แจ้งท่านนายก
ผมไม่แจ้งใครที่เนี่ยเพราะมันอยู่ที่ผมเหตุก็เหตุผมผมก็เหตุผลผมดิ ผมไม่อะไรเป็นเรื่องของผม
การทำงานที่ผ่านมาในฐานะรัฐมนตรีเป็นไงบ้างครับของท่านนายก
ก็ประชาชนก็ก็ดูเอาแล้วกัน
อ่าสรุปง่ายๆนะฮะท่านนายกบอกว่ามันก็เป็นเหตุผลของผมผมเป็นคนสั่งเองนี่แหละนะฮะยืนยันว่าครม.ออกไปสองคนยังไม่ปรับใหม่นะครับนักข่าวถามต่อว่านี่เป็นเกมการเมืองของสามปอแล้วหลังจากนี้มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
อืม ครับ
สามปอประวิตรประยุทธ์แล้วก็ป๊อกนั่นเอง
บิ๊กป๊อก
นะฮะนายกบอกว่าเกมอะไรนักหนาแล้วก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่าเป็นการผลักมิตรเป็นศัตรูหรือไม่นะฮะเพราะว่าคุณธรรมนัสเนี่ยแว่วๆว่าก็คือมีสสอยู่ในกวนของเขาค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่นายกยืนยันนะฮะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นการทำเพื่อประชาชนและการบริหารงานไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น
อืม เอ๊ะอันนี้มันจะเป็นควันหลงหลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่าหรือมันเป็นไฟกองใหม่ก็ไม่รู้นะฮะอ่ะเดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวกันต่อไป
ครับ อืม